กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชมเนาะ คุณยายสองเจ็ดศูนย์นี่เพิ่นได้เลขสามตัวมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะบ่าวแอมมาทงนี่ก็บ่ได้มาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ก็หลายงวดครับท่านผู้ชมเนาะคุณยายเพิ่นบ่ฝันครับ งวดนี้เพิ่นฝันล่ะครับผีพอมาหาครับ ผีพอไปเอาเลขมากับพระธุดงค์อยู่ทั้งภูทั้งผาพุ่นครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลขสามตัวเด็ดๆครับมาถามคุณยายกันครับว่าสิเป็นตัวไหนครับ แต่งวดนี่คุณยายเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าสิเอาสิบสองล้านนะครับท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งตัวเลขครับคุณยายครับว่าผีพอมาบอกตัวไหนครับ ครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
คุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ อันฝันว่าจังไดก็ครับคุณยายอันเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันว่า อั่น พ่อเลามาว่าซื้อเบิ่ง ซื้อเบิ่งเด้อล่ะเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมาหาเลย
อั่น มาหาเลยพ่อไปเอามา
เพิ่นไปเอามาแต่ไสครับดิ
เพิ่น ไปเอามานำ พระกรรมฐานกลางป่าพู้นล่ะ
ป๊าดถูก
อือ ไปนำเขา พ่อไปนำเขา ซื้อเบิ่งเด้อลูกเพิ่นว่า
ไปน้ำข้าเจ้าหรือไปเอาน้ำผู้เขา
ไปนำเขาเจ้า
ไปนำ
เขาเจ้าไปเอาเลข
โอ้น้ำไป ไปเอาน้ำพระกรรมฐาน
พระกรรมฐาน
ป๊าดถูกสุดยอดครับคุณยาย
อืม อืม
อืม
เพิ่นเพิ่น
ก็เลยลวงมาบอกลูก
ครับ
อืม มาแล้วก็ลวงมาพี้เลย
ดวงเข้ามาบ้านพี่เลย
มาพี้เลย
อืม
มาบอกซื้อเบิ่งเด้อลูก ห่ามึงแม่นไปซื้อลอตเตอรี่นำมึง
ครับอัน
เลาว่า
ฝันมื้อใดครับนี่คุณยาย
ฝัน สองสามมื้อแล้วเดะ
สองสามมื้อแล้วเนาะอุ้ยบ่าวแอมมาตรงกับบ่ได้ มาหาคุณยายหลายงวดก็คิดฮอดคือเก่าล่ะครับคุณยายเนาะครับเนาะ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขดีบ่าวแอมมาตรงกับมาด่วนครับ เพิ่นมาว่าจังไดอีกครับคุณยาย
บ่ว่าจั่งใดเพิ่นว่าส่ำนั้น
เพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้านบ่คะหรือจั่งใด
พ่อ มายืนเกาะหัวนี่ล่ะ พ่อเข้าไป
อ๋อ
เกาะหัว
บ่ได้ดอก
อืม ผีอยู่ในวัดมานำบ่ครับ
บ่ บ่มาดอก มาผู้เดียวดอก
มาผู้เดียวเนาะ
อืม มาผู้เดียว
เพิ่นบอกเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สามตัวที่จังหวัดศรีสามตัว
สามตัวเลยเนาะ
ศูนย์เจ็ดหก
อิหยังก่อครับ
ศูนย์เจ็ดหกนี่เห็นบ่ยายไปซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม นี่
จักล้านล่ะครับคุณยาย
ฮ่า เบิ่งติล่ะนี่
ใส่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 มาให้ เอฟ ซี ชมเบิ่งหน่อยครับ
ให้ยายแมวไปซื้อให้มื้อเช้า
เดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวเด้อครับเด้อ ขออนุญาตด้วยครับคุณยายเอ้ยสองใบครับสองสูตร สิบสองล้านเพิ่นตัวครับคุณยาย
อืม
ป๊าดตัวสิบสองล้านครับ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหก หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหกนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเนาะครับเนาะ สิบหกล้านขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ
อืม
เพิ่นมาบอกศูนย์เจ็ดหกบ่ครับ
ศูนย์เจ็ดหก
ผีพอมาหามาบอกศูนย์เจ็ดหกด้วยครับเด้อท่านผู้ชมเนาะ ครับคุณคุณยายครับผม
นี่ล่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหกครับหกตัวเลยครับแต่เพิ่นบอกนี่ศูนย์เจ็ดหกเนาะครับเนาะ
ศูนย์เจ็ดหก
อืมมาบอกเลยสองเสมอนะครับท่านผู้ชม
อืม
ก็ลองเบิ่งกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ
ลองเบิ่ง หานแมน
ครับ
อืม
ผีพระธุดงค์อยู่ทางไหนหูบ่ครับเพิ่นว่าบ่
อืม อืมอยู่เทิงภูเขาพู้นแหล้ว
ภูเขาพุ่นน่ะจักหม่องไหนก็บ่ทราบเนาะ
จักหม้องใด
อืมจักหม่องไหนคุณยายเพิ่นก็บ่ฮู้แนวผีพ่อบ่ได้บอกมาครับบาดบาดนี้ผีลูกชายล่ะครับคุณยายผีลูกชายมาบ่
อืม บ่มาบ่เห็นมา
ผีหลานชายนะครับ
บ่เห็นมาเลยเดี๋ยว
มิดเลยบ่ครับ
มีแต่
อืม
ไปแล้วบ่วะ
ครับสงสัยเฮ็ดบุญไปให้ดูๆเพิ่นจะได้รับส่วนบุญเพิ่นก็สิหายเนาะครับเนาะ
ไปไปแล้วไปเกิดจั่งใดบุ
ไปเกิดไปค้านแล้วไปอันนั้นแล้วครับ
อืม ไปแล้ว
ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเนาะครับ
บ่อยู่ดอกเฮ็ดบุญให้ล่ะ
โอ้ครับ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 
อืม บ่อยู่ไปแล้ว
บาดนี้เลขสองตัวล่ะครับคุณยายเอาไปฝาก เอฟ ซี นะครับเลขสองตัวล่างคุณยายมักตัวไหนครับ
โอ๊ย
คุณยายบ่ฝันบ่คะ
มันบ่ฝันบ่บ่
อ๋อ
บ่มักเลย
บ่มัก
โอ้บ่มักบ่บ่มักเนาะบ่ฝันเนาะครับเนาะ
บ่ บ่ฝันฝันเท่านี้
ฝันฝันแต่ศูนย์เจ็ดหกนี่ครับ
ฝัน
นี่ล่ะ
อืมครับครับครับ
สองตัวล่างบ่บ่ฝันเพิ่นบ่ว่า
โอ้ครับครับครับอันคุณยายของเอาเลขอันชุดนี้ไปเสี่ยงยังครับ
อืม
ยัง
ยังเลยเนาะครับเนาะ
ยังเพิ่นสิมาอยู่เพิ่นสิมานอนพี่อยู่
อืม โอ้ครับครับครับมาเมื่อไหร่ล่ะครับ
อืม จั่งสิเสี่ยง มามื้อใดบุล่ะ
ฮู้บ่ ก็ยังบ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ
บ่ทันรู้
ก็ใกล้มื้อพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
เสี่ยงได้เด้อเพิ่น
ครับ
อื
อืมครับผมท่าน
ม
อืม
ผู้ชมสุดยอดสุดยอดครับ
อืม อืม
ก็บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะคุณยายสองเจ็ดศูนย์นี่ก็เคยบอกถูกสามตัวมาแล้วแล้วก็สองตัวก็เข้ามาหลายงวดครับงวดนี้บ่พลาดครับท่านผู้ชม
อืม อืมนี่งวดนี้ละมันสิเข้า
ครับศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกคันถ้าเป็นหกตัวก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
ศูนย์เจ็ดหก สิบสองล้านครับ
อืม
ขอให้มีโชคใหญ่
ไผมาเบิ่งก็อุ๊ยงามแท้เพิ่นว่าเดะ
กับคุณยาย
ค่ะเลขสวยอยู่ค่ะ
อืม
อืม
งามงามงาม
เพิ่นคุณพ่อเพิ่นมาเกาะหัวห้องบอกบ่คะหรือจั่งใดอ๋อ
ฮ้องบอก เพิ่นมาเอิ้นมันมานอนดีแท้เพิ่นว่าอ้อก็นอนดีตั่วคนนอนเนาะ
ห้อง อ๋อ
ฝันกลางคืนหรือฝันกลางเว้นครับนี่
กลางคืน
โอ้กลางคืนครับ
ใกล้สิแจ้ง
โอ้คอนสีแจ้งเพิ่นได้เอาสิ่งเอาของมาให้บ่ครับ
บ่มามาแต่หาพระกรรมฐานก็ดวงมาบอกอือ
โอ้ ครับอันคุณยายนี่ฝันเห็นเป็ดน้อยเป็ดหยังบ่ครับ
บ่บ่ทันฝันดอก
บ่คันถ้าฝันเห็นเป็ดน้อยคุณยายนี่มักจะอู้สุดยอดเลยครับมักจะเข้ามักจะแม่นเนาะครับเนาะ
อืม อืม คันคันเสี่ยงจั่งค่อย
ครับ
สิฝันว่า
อ๋อ
ได้สิ่งได้ของคันมันจะ
โอ้
เข้าจะถูกนะ
ค่ะ
ครับ
เอาลอตเตอรี่ไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมเสี่ยงก่อนอืม
ครับครับ
อ๋อ
ไปหมุนหัวก่อน
ครับครับ
ค่ะ
อืม
อืม
จั่งสิรู้
ครับผม อืม
อืม
ครับโอ้ย
คันมีผู้เอาของมาให้เออซื้อเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
จัดหนักครับโอ้ เอฟ ซี ก็ถามหาคุณยายหลายครับท่านผู้ชมคุณยายก็แข็งแรงดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณยายสองเจ็ดศูนย์ได้หลาย
หมอ หมอเขามาเยี่ยมส่งให้เอายา
โอ้เอายามาให้อื
อ๋อ
ม
อืม
ครับผมคุณหมอมาเยี่ยมเนาะครับท่านผู้ชมยาก็บ่ได้ขาด <laughs> มีครบเบิดยาธาตุยาอันนั้นพะรุงพะราทุกอย่างเนาะครับคุณยายเนาะ
มาเยี่ยมเยี่ยมสู่หมอบ่ได้ขาด ครบเบิด อย่าง
ครับขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์นาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับกราบขอบพระคุณครับคุณยายสวัสดีครับครับผมเนาะ
ค่ะ ให้ถือเด้
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิให้เบิ่งตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ
อ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะจับลอตเตอรี่ไว้แล้วครับท่านผู้ชมเนาะสิบสองล้านครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขหกตัวลอตเตอรี่ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหกครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหกครับท่านผู้ชมเนาะ คันถ้าผีพอมาหามาบอกก็คือ ศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกครับท่านผู้ชมกระตัดเลนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับเดี๋ยวเบาแอมมาทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ได้ครับท่านผู้ชมไปเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ